เดิมแรกๆเนี่ยมีครูค่อนข้างจะครบชั้นนะครับ ต่อจากนั้นครูก็จะค่อยๆเกษียณอายุราชการไป บางท่านก็ ลาออก Early Retire นะครับ ก็ทำให้ครูนั้นลดลง ก็ทั้งหมดทั้งโรงเรียนผู้บริหารด้วยจะมี 4 คนนะ ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าโรงเรียนเราคงจะไปไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าเงินก็มีไม่มากเพราะโรงเรียนขนาดเล็ก
ผมเนี่ยต้องสอน2ห้องคือห้องป.6 แล้วก็ห้องที่ติดกันก็คือชั้นประถมปีที่4ซึ่งครูป.5 นะมีแต่ครูป.4 ไม่มีคุณครูสอนผมจึงต้องสอนนักเรียน2ชั้นคือป.4 กับป.6 2ห้องเรียนเนี่ยนะครับเมื่อสอน2ชั้น2ห้องเรียนเนี่ยก็ทำให้ประสบปัญหาการเรียนการสอนก็คือต้องเดินไปเดินมา2ห้องทำให้มันจะเกิดความยุ่งยากและก็ประสิทธิภาพการเรียนการสอนเนี่ยก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดสรรงบประมาณของผู้ว่า CEO เนี่ยมาให้นะครับ ซึ่งโรงเรียนก็ดีใจได้เครื่องรับสัญญาณจากโรงเรียนวังไกลกังวล ก็นึกถึงการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนี่นะครับ อย่างน้อยๆคนหนึ่งก็จะรับผิดชอบได้หลายห้อง
โรงเรียนไกลกังวลนะครับมีการส่งสัญญาณ จัดการเรียนการสอนเนี่ยผ่านทางไกลผ่านดาวเทียมมาโรงเรียนก็เลยได้จัดการเรียนการสอนโดยมีผมเนี่ยนะครับก็ดูแลทั้งสองห้องซึ่งก็ลดความยุ่งยากในการจัดการเรียนการสอนลงไปได้เยอะนะครับ
ก็คุยกันนะคะปรึกษากันผอ.ก็บอกเราจะแก้ปัญหาโดยเราเอาไกลกังวลมาเนี่ยจะดีไหมบอกดีเลยค่ะท่าน
เผอิญปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันสอดคล้องกับปัญหาของระดับเขตพื้นที่นะครับ ซึ่งท่านผอ.เขตในขณะนั้นคือท่านผอ.อนุสรณ์ภูเจริญมาดำรงตำแหน่งเนี่ยก็ทราบปัญหาเรื่องโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นเครือข่ายหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ พอดีท่านศึกษานิเทศเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นการส่วนตัวก็รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยเคยทำมาบ้างแล้ว มีการลองผิดลองถูก ก็เชิญไปเป็นคณะทำงานในการรวบรวมข้อมูล เพื่อจะเขียนเป็นขั้นตอนวิธีการที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มันเป็นระบบมากขึ้นครับ พอรู้วิธีที่เป็นระบบก็เลยมาใช้กับโรงเรียนตัวเองก่อนนะครับ ก็มาเล่าให้คุณครูฟัง ปัญหามันมีอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหาเป็นอะไร เพราะอยู่กันมาเนี่ยก็จะรู้ว่าปัญหามีอะไร พอเอาเรื่องนี้มาซึ่งเป็นระบบมากขึ้น มีเอกสารประกอบในการพูดคุยกันนะครับ คุณครูก็เห็นความสำคัญแล้วก็ประโยชน์มันมีที่เราจะช่วยเราได้ ดีกว่าที่เราจะสอนเองท่ามกลางความขาดแคลนโดยที่ไม่มีสื่อตัวอื่นมาช่วยนะครับแล้วก็ได้พูดคุยปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนทัศนะกันต่างๆจนทุกคนเนี่ยเข้าใจวิธีการที่จะนำไปใช้เนี่ยทุกคนก็เห็นดีด้วยแล้วก็นำไปใช้ในห้องเรียนหรือในวิชาที่ตัวเองสนใจแล้วก็ถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างเนี่ยก็เลือกที่จะใช้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับการสอนทางไกลหรือทางเขตหนึ่งเรียกว่า DLTV เนี่ยเป็นการถ่ายทอดสด จากโรงเรียนวังไกลกังวลซึ่งในการบริหารจัดการของโรงเรียนเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรโดยเฉพาะเวลาเข้าเรียนเลิกเรียนนะครับอันนี้ต้องปรับเวลาให้เหมาะสมซึ่งทางไกลกังวลเนี่ยก็จะเริ่ม 8:30 นนะครับไปถึงบ่าย 2:30 นอันนี้คือเวลาที่ตารางออกอากาศสดเพราะนั้นกิจกรรมทุกอย่างที่โรงเรียนเคยทำมาตามใจยืดหยุ่นเวลายังไงก็ได้เนี่ยทำอย่างนั้นไม่ได้ต้องล็อกเวลาในตารางออกอากาศไว้ให้สำหรับโรงเรียนวังไกลกังวลแล้วก็มีกิจกรรม BBL ซึ่งมาสอดแทรกกับโรงเรียนของโรงเรียนวังไกลกังวลตามช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็นการบูรณาการกิจกรรมซึ่งโรงเรียนเราก็ไม่ได้ตัดทอนกิจกรรมอะไรออกเพียงแต่จัดระบบเวลาการบริหารเวลาให้เหมาะสมลงตัวของโรงเรียนเท่านั้นครับ นอกจากนี้มีการปรับเปลี่ยนก็คือโครงสร้างของหลักสูตรหลายวิชาเนี่ยของโครงสร้างของโรงเรียนเราเนี่ยกำหนดภาษาไทยกี่ชั่วโมงคณิตกี่ชั่วโมงแล้วของ DLTV ของเขากี่ชั่วโมงทำอย่างไรมันถึงจะสัมพันธ์สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษาเราเพื่อจะได้วัดผลประเมินผลตามหลักสูตรเนี่ยได้สอดคล้องและเป็นไปตามระเบียบคือก่อนที่จะสอนเนี่ยคุณครูต้องดูคู่มือครูสำหรับโรงเรียนปลายทางซึ่งทางมูลนิธิทางการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ยได้ส่งให้โรงเรียนนะครับซึ่งคุณครูทุกชั้นก็จะมีคู่มือมีกำหนดการออกอากาศมีกำหนดการสอนในแต่ละวันวันนี้จะสอนเรื่องอะไร วิชาอะไรตัวชี้วัดที่เท่าไหร่สื่อที่โรงเรียนปลายทางจะต้องเตรียมเนี่ยคืออะไรนักเรียนต้องเตรียมอะไร คุณครูต้นทางออกอากาศคุณครูที่ห้องเรียนปลายทางก็ต้องทำหน้าที่อำนวยความสะดวกในการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนปลายทางเด็กในห้องเรียนเราเนี่ย ให้ปฏิบัติกิจกรรมได้เหมือนโรงเรียนต้นทางนอกจากนั้นระหว่างที่ปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยคุณครูก็อาจจะต้องเดินไปสำรวจตรวจดูนักเรียนทำงานว่าทำถูกต้องไหมเข้าใจตรงกับที่คุณครูต้นทางเขาให้ไหมนะก็จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานอกจากนี้ก็อาจจะต้องมีการสังเกตมีการ วัดผลในระหว่างเรียนหลังเรียนเนี่ยต้องประเมินผลว่านักเรียนเขาเรียนรู้ได้ตามหลักสูตรหรือตามตัวชี้วัดในแต่ละครั้งที่ต้นทางเขา ต้องการให้เรียนรู้หรือไม่แล้วก็มีการสรุปบทเรียน สั้นๆบางทีเด็กบางคนเนี่ยอาจจะจับประเด็นได้ไม่หมดคุณครูก็มาย้ำพร้อมกันว่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรได้สาระสำคัญอะไรไปนะครับ
7 6 2 3นักเรียนเอา7เอา6เอา2เอา3ไปหาครนอ ใครได้แล้วยกมือ
ทดไหมทดไหม คิดครนได้ในใจเลยเหรอ
ตั้งลงไปในเครื่องหมายหารเลย
อ๋อนี่ทศ
และสุดท้ายเนี่ย ถ้าพบว่านักเรียนที่ไม่เข้าใจเนี่ยอาจจะต้องเสริมนอกเวลาสำหรับการสอนซ่อมเสริมของครูเนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเด็กเล็กๆของโรงเรียนประถมเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็เพิ่มเติมได้ในขณะที่ในตารางออกอากาศสดก็อาจจะไปแนะนำนิดเดียวนักเรียนก็จะเรียนรู้ได้เข้าใจได้แต่บางคนที่ช้าเนี่ยคุณครูอาจจะต้องนัดหมายหลัง 2:30 นไปแล้วนะครับก็นัดหมายนักเรียนหรือบางทีก็มีให้การบ้านไปทำเสริมที่บ้านแล้วพรุ่งนี้ก็มาส่งครูครูก็ จะดูนะครับจะตรวจว่านักเรียนเข้าใจ ได้ไหมที่ครูแนะนำไปนะครับ
เศษ6ส่วน7แล้วก็เศษ7ส่วน8เป็นไงครับใครมากกว่าใครน้อยกว่า อันนี้น้อยกว่าใส่เครื่องหมายน้อยถูกไหมครับ โอ้ได้ยังข้อนี้ ที่สงสัยมาเปรียบเทียบไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ได้แล้ว
สำหรับการเรียนด้วยการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เนี่ยครูจะเปลี่ยนไปทุกชั่วโมงตามที่วิชาเอกที่กำหนดเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เปลี่ยนความรู้สึกคือได้เรียนกับครูก็นักเรียนก็จะกระตือรือร้นที่จะเรียนมากขึ้นพอมีเพลงนำสู่บทเรียนเนี่ยนักเรียนก็ลุกขึ้นเต้นทำท่าทางร้องเพลงได้กับครูนะครับ ผมประเมินเองเนี่ยเชื่อว่าดีกว่าคุณครูคนเดียวที่โรงเรียนสอนครับได้บรรยากาศหลากหลายความสนุกของนักเรียนมีมากกว่าครับ
สื่อการสอนใน DLTV เนี่ยจะมีหลายอย่างมากมาก นักเรียนจะได้เรียนกับครูหลาย ๆ ท่าน เพราะว่าในแต่ละวิชาเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ครูแต่ละท่านก็จะมีแนวการสอนไม่เหมือนกัน นักเรียนพูดนะคะว่านักเรียนมีความสุขในการเรียน นักเรียนสนุกมาก
ในการเรียนด้วย DLTV เนี่ยสิ่งสำคัญคือผู้บริหารเนี่ยต้องให้ความสำคัญคือจะทอดทิ้งให้ครูเนี่ยทำกันตามลำพังก็น่าจะประสบผลสำเร็จยากเพราะนั้นผมก็จะไปติดตามเยี่ยมชั้นเรียนนะครับไปนิเทศไปดูผลงานนักเรียนว่านักเรียนเขาได้ชิ้นงานอะไรขึ้นมาบ้างตามที่ต้นทางเขาออกอากาศนะครับสอบถามนักเรียนสอบถามครูว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้าง สื่ออุปกรณ์ครบไหมนะครับก็จะไปให้กำลังใจการเรียนการสอนด้วย DLTV เนี่ย ปัจจัยแห่งความสำเร็จถ้าโรงเรียนใดจะนำไปใช้เนี่ยเท่าที่ประสบมาที่โรงเรียนวัดเถรพายพบเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่เอื้ออำนวยกับปัจจัยหลักเนี่ยปัจจัยเอื้ออำนวยก็คือปัจจัยจากสำนักงานเขตจะอำนวยความสะดวกทุกอย่างทั้งมีคู่มือนะครับทั้งให้คำแนะนำทั้งมีการนิเทศมาประชุมก็ประชุมเคลื่อนที่มาตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็มาตรวจเยี่ยมที่โรงเรียนพอมาถึงโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียน ก็คือต้องเข้าใจเลย ถ้าตัวเองเข้าใจพูดสิ่งที่เข้าใจให้คนอื่นฟังให้ครูฟังเนี่ยมันย่อมพูดได้เข้าใจแน่ๆตัวปัจจัยหลักที่ผมว่าเนี่ยคือครูนี่แหละครับสำคัญมากถ้าครูเห็นความสำคัญเข้าใจบทบาทนะครับแล้วก็เต็มใจที่จะทำผมว่าที่ไหนก็สำเร็จครับถ้าเริ่มที่ครูตั้งใจนะ
15 กับ 5 นักเรียน คอรนอของมันเลขอะไรน้อยที่สุดที่ 15 หารได้5หารได้
ได้ 15 เริ่มเก่งขึ้นได้ 15แสดงว่านักเรียนต้องปรับตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับ
นะครับ คอรนอเขาคิดได้แล้วคือ 15นั่นแหละใช่ไหม นะครับ
15นะคะแต่เผอิญจำนวนหน้าเนี่ยมีค่าอยู่เท่าไหร่แล้ว
เนี่ย 5ก็หารได้ 15ก็หารได้ นะครับ
ดังนั้นต้องปรับมา
อย่างนี้อย่างง่ายเลยถ้าเราเจอ
ปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับตัวนักเรียนนะครับนักเรียนเนี่ยต้องมีทักษะในการดูนะครับในการจับใจความที่จะเรียนกับ DLTV แล้วก็ต้องเป็นนักเรียนที่มีวินัยในการเรียนซึ่งคุณครูจะต้องสร้างความตระหนักเห็นความสำคัญของการเรียนกับโรงเรียนวังไกลกังวลเริ่มรายการนักเรียนที่นี่ก็จะทำความเคารพเหมือนครูคนหนึ่งเหมือนที่บอกทำความเคารพของโรงเรียนของเราพอเรียนจบชั่วโมงนักเรียนก็ต้องบอกทำความเคารพก็คือเหมือนคุณครูคนหนึ่งซึ่งสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นกับนักเรียนว่านุ่นคุณครูเรามาแล้วนะนักเรียนก็ต้องมีวินัยในการเรียนที่จะเรียนกับคุณครูต้นทางเชื่อฟังนะครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนเชิญนั่งครับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมง แรกของวันพฤหัสบดีดังนั้นเราก็จะมาเรียนวิชา คณิตศาสตร์นะครับจากเมื่อวานนี้ที่จบไปในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนวันนี้เราจะเริ่มเรื่อง การเรียงลำดับเศษส่วนเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับ
ปัจจัยอย่างหนึ่งถ้าทำได้ต่อเนื่องแล้วก็ให้ชัดเจนก็คือชุมชน ผู้ปกครองหรือว่ากรรมการสถานศึกษาเราการเรียนการสอนแบบนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนเราต้องนำเสนอข้อมูลให้ผู้ปกครองให้กรรมการศึกษาทราบว่าโรงเรียนเราจัดการเรียนการสอนด้วยสื่ออันนี้ด้วยนะ บทบาทของนักเรียนเขาต้องทำอะไรไปบ้านอาจจะมีให้เตรียมสื่อใบงานอะไรที่นักเรียนเตรียมได้เนี่ยผู้ปกครองก็จะได้สนับสนุนนะครับก็จะทำให้การเรียนการสอน DLTV เนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีครับ การเรียนการสอนทางไกลที่เอ่ยมาเมื่อกี้ที่ว่าให้นักเรียนเนี่ยต้องมีวินัยในการเรียนมีความสนใจสามารถจะจับประเด็นจับสาระสำคัญของเรื่องได้เนี่ยสิ่งที่จะฝึกให้นักเรียนเกิดทักษะเหล่านี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาแต่นั้นคือครูต้องหมั่นย้ำหมั่นพูดหมั่นจูงใจให้เห็นความสำคัญกระตุ้นเตือนอย่างเช่นนักเรียนเขามีงานดีๆก็บอกคนนี้เก่งฟังจับประเด็นชัดเจนนี้เนี่ยงานของเขาครบเลยอย่างเงี้ยนักเรียนคนอื่นเห็นก็อาจจะเพื่อนเราทำอย่างนี้อย่างเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างโรงเรียนต้นทางเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างผลงานของเพื่อน ร่วมโรงเรียนทั่วประเทศเนี่ยส่งมาเราก็ชี้นักเรียนว่าเห็นไหมผลงานเขาตั้งใจฟังคุณครูเรียนของโรงเรียนต้นทางเนี่ยของเขาสวยเขามีงานมาส่งคุณครูซึ่งต่อไปเดี๋ยวของเราทำได้ดีเนี่ยได้ครบถ้วนตามที่ครูเขาทำเนี่ยเราก็จะส่งไปให้ โรงเรียนต้นทางเนี่ยเขาออกโชว์โรงเรียนอื่นบ้างนะครับอีกประเด็นนึงคือเรามีแรงจูงใจระดับโรงเรียนอาจจะบอกอ้าวเดี๋ยวใครทำสวยคือเวลาตรวจงานเนี่ยอาจจะให้เป็นดาวให้เป็นรางวัลใครทำสวยเดี๋ยวครูมีรางวัลให้หรือสมุดหมดแล้วไม่ต้องซื้อเดี๋ยวครูแจกให้นี่งานเรียบร้อยดี คือเสริมแรงให้นักเรียนเขามีกำลังใจซึ่งทำอย่างต่อเนื่อง คือนักเรียนเขาพอเห็นกระบวนการอย่างเงี้ยมันมีแรงลึกๆอยู่ในใจเขาก็พยายามจะทำให้ดีนะครับ ผลสัมฤทธิ์ก็ค่อนข้างจะเป็นคำใหญ่นะครับผมก็จะพูดประเด็นว่าผลสัมฤทธิ์ในเรื่องพฤติกรรมก่อนอย่างพฤติกรรมนักเรียนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนไปนะครับซึ่งจะต้องให้ตรงเวลาพฤติกรรมการมาโรงเรียนเนี่ยก็ต้องเช้ากว่าเดิมเพราะต้องเข้าทำกิจกรรมที่หน้าเสาธงแล้วก็ให้เสร็จภายใน 8:30 น.ถ้าไม่มี DLTV เนี่ยคุณครู1คนอาจจะต้องวิ่งไปวิ่งมา2ห้องเรียนในขณะที่อยู่ห้องเรียน1แล้วเดินไปห้องเรียน1ห้องเรียนนี้ไม่มีครูเด็กก็จะรอคอยครูที่จะมาอธิบายแต่ถ้ามี DLTV เนี่ย DLTV ก็จะเป็นตัวแทนครูซึ่งนักเรียนก็จะเรียนไปกับครูต้นทางเดี๋ยวครูอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะกลับมาเสริมได้ นักเรียนก็จะได้เรียนเนี่ยค่อนข้างจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยกับหลักสูตรที่กำหนดเพราะนั้นเมื่อได้เรียนเต็มเนี่ยโอกาสที่จะมีผลสัมฤทธิ์ตามตัวชี้วัดในหลักสูตรการประเมินระดับโรงเรียนการประเมินระดับชาติเนี่ยดีขึ้น นะครับอย่างโรงเรียนวัดเถรพลายเนี่ยอย่างชั้นป.3 สอบ NT สอบ O-NET ของป.6 เนี่ยที่ผ่านมาถึงแม้เป็นโรงเรียนเล็กๆเนี่ยระดับเฉลี่ยของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนใน8กลุ่มสาระเนี่ยก็ได้ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศซึ่งก็เป็นที่ภูมิใจและก็เป็นที่มั่นใจของโรงเรียนว่าเราใช้วิธีการแบบนี้น่าจะเป็นวิธีที่เราแก้ปัญหาได้แล้วครูก็ไม่หนักใจมากนะครับได้เรียนไปแล้วก็มั่นใจว่าเราได้เรียนกับ คุณครูที่มีประสบการณ์ที่ดีและบวกกับคุณครูที่โรงเรียนเราก็ทำให้ผลสัมฤทธิ์โดยรวมของโรงเรียนวัดเถรพลายเนี่ย ก็น่าพอใจผู้ปกครองก็พึงพอใจนะครับที่จะ ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ครับ
ประสบการณ์ที่ได้รับจากคุณครูต้นทางนะคะในการเรียน DLTV เนี่ย ตอนแรกที่สอนเลยนะคะครูเขาก็จะทบทวนความรู้ให้นักเรียนค่ะคือบางทีเราเข้าไปในห้องเราเป็นครูใหม่ก็คือตื่นเต้นนะคะบางทีเราอาจจะลืมขั้นตอนอะไรไปบ้างแต่ว่าพอเราเข้าไปเห็นการสอนของครู ที่อยู่เป็นครูต้นทางนะคะเราก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้กับการสอนในห้องเรียนของเราได้
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้จากทีวีด้วยค่ะ ส่วนมากหนูจะชอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เพราะจะได้อ่าน จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับคำด้วยค่ะ
ชอบวิชาคณิตค่ะ เพราะได้คิดเลขด้วย ทางบ้านหนูขายของค่ะ ก็เลย คิดเลขเก่ง
ที่โรงเรียนนี้ก็พยายามเน้นย้ำว่าโครงการนี้คือเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยห่วงใยเด็กๆทั่วประเทศท่านพระองค์ท่านก็อยากจะให้โรงเรียนเนี่ยมีคุณภาพที่ดีๆเท่าเทียมกันก็พยายามปลูกฝังว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเราได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว